ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่ใน Sniper X Channel เช่นเคยนะครับ ผมจะมา cast เกม Frontline Commando ดีเดย์ ครับ จูโน่ตามเคยครับ เดี๋ยว ไปเลือกปืนก่อนหนึ่ง ทอมสันมันอาจจะแหลกก็ขออภัยนะครับ ใช้ทำโมเดลโลแล้วกัน พลังมันเยอะกว่า มาตรงนี้เลย 100% นะ เฮ้ย ช่างมันเถอะ อย่าไปใส่ใจ นักโดดร่มชาวอเมริกัน หลายคนตัดผมทรงโมฮอคก่อนที่จะถูกหย่อนตัวลงที่นอร์มังดี ข้อความนี้เคยอ่านหรือเปล่านะ ไม่รู้นะ อาจมีเสียงรบกวนนะครับ ต้องขออภัยด้วย นะครับผม
Enemies are crawling all over the countryside.
น่าน ด่านหมู่บ้านซะด้วย
Let's go, people.
เดี๋ยวแหลก มา ประเดิมโมเดลโลหน่อย ความจริงมีอยู่70กว่านัดนะครับผม นะ เดี๋ยวแหลก
Get down, sniper.
โอ้ โอ้ชิต อ้าว มันเล่นระเบิดเราก็เล่นระเบิดสิครับรออะไร ฮะ เฮ้ย <coughs> อะแฮมทำอะไรอยู่ <laughs>
Move it.
ไปต่อวิ่ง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 เฮ้ยโดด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 
The sniper is causing heavy casualties.
โอ้แม่เจ้า
Take him down.
นะครับ มันแหลกนะครับวันไหนที่แค้มันดันแหลก
Heads down, boys.
บูม อันนี้ฐานบรรลัยที่2ครับ MG42 นี่ไม่เชื่อมดีอ่ะเฮ้อ ฆ่าเรียงตัว
Go! A tank was reported in the area.
เข้าอกเต็มๆ
Sniper is causing heavy casualties.
Panzer 2 เดี๋ยวนะครับ โอ้บูม <laughs> ไม่ได้รับประทานผมหรอก
Heads down, boys.
บูม ปิ้งปิ้งปิ้ง กากสลัดสลัดนะครับ เยอรมันมันสลัดสลัด อยู่กับฉันได้ไหมให้แกเท่าเอ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไม่เอา เราเล่น เดี๋ยว ต้อง ว่าแล้วทำไมเลือดผมมันดูน้อยๆนะ คราวนี้ผมก็ขอใช้จุดเกาะมั่งแล้วกัน เดี๋ยวไม่เท่เดี๋ยวไม่เท่ ล้อเล่น ฆ่าต่อเนื่อง Triple Kill แผนเริ่มต้นสำหรับปฏิบัติการนเรศวร การจู่โจมยุโรปโดยกองทัพฝ่ายสัมพันธมิตรถูกหารือครั้งแรกที่การประชุม ตรีศูนย์ณกรุงวอชิงตันในเดือนพฤษภาคมปี 1943 1 ปีเต็มก่อนการยกพลขึ้นบกจริง อันนี้ก็ใช่อยู่นะครับ ก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ญี่ปุ่นมันชอบมาหาเรื่องอเมริกานะครับ ญี่ปุ่นมันก็แย่ๆฝ่ายอเมริกา ให้ทำศึกสองด้านมันก็เลยต้องรับศึกสองด้านเลย ทั้งยุโรปและแปซิฟิก ส่วนเราก็ไปเข้าข้างฝ่ายญี่ปุ่นนะครับ เนื่องจากอะไรก็ไม่รู้ อ๋อเข้าป้อมเข้าป้อมเข้าป้อมเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน โอ๊ยเจ็บ มันเจ็บ ไม่ต้องพึ่งป้อมปืนข้างล่างแล้วล่ะ ในมือเราก็มีอยู่
Take out that sniper.
ไงสลัด ทางฝ่ายเราที่สลัดสลัดนะครับ
That sniper.
ปืนกล ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่ตลกด้วย มันไปเอาปืนของอเมริกาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย เอา อีกแล้วโอ้โห ไม่ เราก่อนไปเจอกันใหม่ที่ไหนก็ไม่รู้บูม Triple kill
A tank was reported in the air.
ตรงนี้แหละที่เกียรติ
Causing heavy casualties.
โคตรของโคตร โคตรพ่อโคตรแม่ปู่ย่าตายายอากงอาม่า เกลียดที่สุดเลย มันหันปืนไปทางไหนของมัน ดูนะครับระเบิดอยู่ตั้งไกลแต่มันรถถังมันระเบิดได้
Mission accomplished.
โอ้โห ถ้ามันไประเบิดบนรถนี่ยังไม่ว่าอะไรเนี่ย นาซีกากสลัดสลัด <laughs> สเต็กมีไหม <laughs> ล้อเล่น เราจะมาทำต่อกันเลยนะครับ ฉะนั้นก็ไป เดี๋ยว ขอไปที่ใต้รถถังแป๊บ จากนั้นหาระเบิด ขอเยอะๆเลย 2,000 กว่าลูก โอเคมาต่อเลย เพลงเกียรติยศนะครับ รับแผนนักศึกษาเป็นครั้งแรกที่คุณเอาชนะได้แต่ละระลอก ในโหมดปกป้องฐาน รอเดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง
The enemy
โอเคมา
dug in.
สนามเพาะอันนี้แหละที่ชอบ ไปก่อน บูม เอาเอาเอาอย่าเรียกพวก อย่าเรียกพวก ไม่ชอบ อย่ายุทธการหมาหมู่นะ Operation หมาหมู่ ยิงอะไรของมัน
This ain't no picnic, son.
ไปต่อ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  เฮ้ยปืนใหญ่หลายโฮดิวิเซอร์นี่หว่า
Heavy casualties. Take him down.
อันนี้มันมีอยู่ในภาค2นะครับนะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
Sniper ahead.
วิ่งมาเฉยแต่โดนกระสุนเราซะงั้น ไปต่อสิ รออะไรล่ะ รถถังลูมิไลท์รถถังอะไรไม่รู้เพิ่งเล่นไปเมื่อวาน โผล่ขึ้นมาก็สาดกระสุนใส่นะครับ มันเป็นยุทธการอย่างหนึ่ง ยุทธวิธีนะ เออพี่ครับ ผมมีของขวัญมาให้อะไรน้อง ระเบิดครับพี่
Heads down, boys.
หนึ่งลูกสองคนบูม double kill เดี๋ยวไอ้นี่ขอ snipe แล้วกัน ปิดท้ายด้วย snipe เริ่มต้นด้วยปืนกล ปิดท้ายด้วย snipe ครับ ปอกแขนเท่สลัดสลัด หน่วย S แล้วไง ไม่กลัว
Mission accomplished.
แล้วมันบอกให้เราฆ่าด้วยกระสุนบาซูก้า3ลูกใช่ไหมครับ แต่รถถังไม่มีแล้วมันจะให้เราฆ่าอะไร เออ มันก็เปลืองลูกกระสุนเปล่าๆดิ จริงไหม นอมังดี <laughs> ล้อเล่น ละครับ วันนี้ผมก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมทำ Minecraft นะครับ สอนสร้างรถถังเซอร์แมนนะครับ ก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับ ถ้าใครอยากสร้าง ก็ดูกันได้เลย เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ โอเคนะครับ ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย